ตรงหรือมันเฉียง มันเฉียง
มีอะไรดำๆกล้อง
ครับ อันนี้เรากำลังจะเข้าสู่ตัวอำเภอบ้านนานะครับ ซึ่งเรามาจากทาง อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ เส้นนี้ กำลังจะเข้าสู่ตัวอำเภอบ้านนา
อย่าลืมตัด
ครับ เรามาถึงสามแยกนะครับ ที่จะเข้าสู่ตัวอำเภอบ้านนานะครับผม สามแยกไฟจราจรนะครับ ด้าน ขวามือ จะไป ทางอำเภอวิหารแดงนะครับ หินกองแล้วก็จะ เข้ากรุงเทพส่วนเราจะมาด้าน ซ้ายมือนะครับ จะเข้าสู่ตัวอำเภอบ้านนานะครับ เป็นถนน สายหลัก ของอำเภอนะครับ ถนนเส้นนี้ ถนนทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข 33 นะครับ นี่คือบรรยากาศของตัวอำเภอบ้านนานะครับ
ร้านนั้นไงที่ว่ามากิน ร้านนั้นอะที่ว่าแม่ ตรงกินอะไอ้ร้านอะซูชิอะไรน่ะที่ว่า
รถติดไฟแดงเยอะเลยนะครับผม
ตลาดโลตัส หิวน้ำอะ
อันนี้ตัวอำเภอบ้านนานะครับ เป็นช่วง ตลาด ชุมชนเมือง ถนนเส้นใหญ่นะครับผมมีหลายเลน แต่ว่ารถก็ เยอะพอสมควร